สวัสดีครับ สุทธิพงศ์จาก อี ดี เอ International นะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดตัว Downtime Web Report Template มาแล้วนะครับ ก็เปิดด้วยตัว Scene Report Designer นะครับ ซึ่ง tool tool ตัวนี้เป็น tool Open Source นะครับ เป็น tool ฟรีนะครับ เราเปิดด้วยโปรแกรม Scene Report Designer เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเจอหน้าตาเป็นแบบนี้ ทางด้านข้างก็จะเป็นกิ่ง Configuration ต่างๆ ส่วนตรงกลางก็จะเป็น Detail แล้วก็ด้านขวามือก็จะเป็น property นะครับ property บางส่วนก็จะอยู่ทางตรงหน้าต่างนี้นะครับ ส่วน property หลักจะอยู่ทางด้านหน้าต่างขวามือนะครับ ทีนี้ก่อนอื่นเราก็จะต้องมาดูที่กิ่ง data source data source เนี่ยก็จะติดต่ออยู่กับตัว alarm logger database เพราะนั้นในตัวอย่างที่ท่านผู้ท่านผู้มีเกียรติดาวน์โหลดไปเนี่ยก็จะไม่ตรงกับ database ที่ท่านผู้มีเกียรติมีอยู่นะครับ เพราะว่าชื่อ server ชื่อ table อะไรพวกนี้มันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วแต่ว่าเราออกแบบชื่อ table ใน Alarm Work ไว้ว่าอะไรนะครับ ให้ดูชื่อ table ใน Alarm Logger นะครับในแท็บ Database Logging แล้วก็แท็บย่อยที่ชื่อ Table Management ก็จะเจอชื่อของ Table นะแล้วอีกนิดนึงก็ตัว Database Connection ตรงนี้ก็จะเป็นที่ลิงก์ไปยังตัว เอส คิว แอล Server หรือ Microsoft Access ที่เรามีอยู่ แนะนำเป็น Microsoft เอส คิว แอล Server นะครับ ตัวนี้ Data Source ลิงก์อยู่กับ Database ที่ชื่อว่าอะไรเราคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือก Data Source ชื่อเดียวกันก็คืออตัวนี้นะครับให้ตรงกับในช่องนี้นะครับ จากนั้นก็คลิกโอเคออกมา แล้วก็คลิกตรงปุ่ม Option แล้วก็จะเจอว่า Database ชื่อว่าอะไรนะใช้ username อะไร password เนี่ยเราต้องรู้เองนะครับว่าใช้ user ใช้ password อะไร หรือว่าใช้ Windows Authentication เราสามารถใช้ได้ทั้ง Windows Authentication หรือ username password ของ เอส คิว แอล Server ก็ได้นะครับ หลังจากเรารู้ว่า connection เป็นยังไงแล้ว เราก็เปลี่ยน connection ตรง connection string นะครับ ให้คลิกตรงกิ่ง connection ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนตรง connection string ตรงนี้โดยการกดปุ่มจุดๆๆเข้าไป แล้วก็เข้าไปเลือกตัว เอส คิว แอล นะครับ ตัวนี้นะครับ Microsoft โอ แอล อี ดี บี Provider for เอส คิว แอล Server แล้วคลิกปุ่ม next ต่อไป จากนั้นก็ระบุชื่อเซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องการติดต่อ ถ้าเซิร์ฟเวอร์อยู่ในเครื่องของเรา เราไม่รู้ว่าชื่ออะไรก็เปิดด้วย Management Studio Express นะครับ ก็จะเห็นว่าชื่อของตัวเซิร์ฟเวอร์ชื่อว่าอะไร บางคนอาจจะมี local อยู่ในวงเล็บแล้วก็ slash sql express ก็ตามนั้นนะครับ ของผมไม่มีนะครับ ของผมมีแค่คำว่า local ดังนั้นผมจะใช้ Windows เอ็น ที Authentication หรือจะใช้ user password ก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมใช้ user password ที่กำหนดไว้ใน เอส คิว แอล Server แล้วก็ allow saving password นะครับ จากนั้นก็เลือกว่า database ของเราชื่อว่า database อะไรก็คือ E D A D B นะครับ ตามที่เห็นใน Alarm Logger Configurator นั่นแหละนะครับ จากนั้นก็ test connection คลิก OK OK ออกมา ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในการสร้าง connection string อันนี้จะลิงก์ไปยัง database นะครับ แต่ยังไม่ได้ระบุว่า table ชื่อว่าอะไร เมื่อกี้ในตัว Alarm Work Configurator Alarm Logger Configurator ชื่อ database คือ Alarm Log สอง นะครับ แล้วก็ผมเปิดเข้าไปดูใน เอ เอส คิว แอล Server นะครับ Alarm Log สอง ก็มีอยู่ แล้วก็มีข้อมูลอยู่ เมื่อเรา query ข้อมูลออกมา ใส่ username ใส่ password ให้เรียบร้อยนะครับ ที่ติดต่อเข้าไปยัง เอ เอส คิว แอล Server เมื่อ เปลี่ยนแปลง connection แล้วต่อไปก็เปลี่ยนแปลงชื่อ table นะครับ ในกิ่ง table นะจะเห็นตัวที่ชื่อว่า Alarm Log นะครับ ซึ่งเป็น table ของเราอยู่ ให้เปลี่ยนชื่อ Alarm Log นะครับ ซึ่งเป็นตัวอย่างของ Downtime Web Report นะครับ ให้เปลี่ยนให้ตรงกับชื่อของ table ที่เรามีอยู่จริงก็คือ Alarm Log สอง นะครับ ดูใน Alarm Logger Configurator ก็ Alarm Log สอง นะครับ ก็คือกำหนดไว้ว่าเก็บข้อมูลไว้ใน table ที่ชื่อว่า Alarm Log สอง เพราะฉะนั้นเราจะเอาข้อมูลมาโชว์เป็นแบบ Report เราก็ต้อง ระบุว่าเราจะลิงก์อยู่กับ table ชื่ออะไรนะครับ ชื่อนี้นะครับ แล้วกด enter เท่านี้แหละนะครับ ก็จะมีการอัปเดตนะครับ ก็จะมีการเอาโชว์คอลัมน์ต่างๆ ที่ดึงมาได้ทั้งหมดนะครับ โอเค ตรง Alarm Log สอง นี้ ถัดจากนั้นเราแตกกิ่งคอลัมน์ by category นะครับ แตกกิ่งเข้าไป เราเจอตาราง สอง ตารางก็คือตารางเก่าที่ชื่อ Alarm Log กับตารางใหม่ที่ชื่อ Alarm Log สอง ให้ไปไปที่ตารางเก่านะครับ ไปที่ตารางเก่า เพราะว่าตารางเก่านั้นจะมีคอลัมน์พิเศษก็คือ duration อยู่ เราจะไม่ใช้ตัวใหม่ที่ add เข้ามาเนี่ย เราจะใช้ตัวเดิมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัว path จาก Alarm Log เนี่ย เติม เปลี่ยนให้ตรงกับชื่อของตารางนะครับ ก็คือ Alarm Log สอง นั่นเอง แล้วก็กด enter นะครับ จากนั้นเราก็ไป จะเห็นว่าตัวใหม่ที่ชื่อ Alarm Log สอง มันก็จะเปลี่ยนชื่อเป็น Alarm Log สอง สอง นะครับ ให้เราลบนะครับ ลบ path ทิ้งไปเลย กด back นะครับ แล้วก็กด enter นะครับ แค่นี้มันก็จะกลายเป็น master นะครับ ชื่อจาก Alarm Log สอง สอง จะเป็น master เราจะใช้ตัวนี้ตัวเดิมเนี่ยนะครับผม เพียงแต่ว่าเปลี่ยน path table ให้ตรงกับ table จริง เดิมมันชื่อ Alarm Log เฉยๆ แต่เรามีข้อมูลที่อยู่ในตาราง Alarm Log สอง เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยน path ให้ตรงเป็น Alarm Log สอง ถัดจากนั้นมาตัวโมเดลนะครับ ซึ่งเป็นตัวออกแบบว่า ข้อมูลที่เราจะเอามาใช้เนี่ยรูปร่างหน้าตามีกี่คอลัมน์นะครับ มีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกเลย by area ก็คือ Alarm by area นี่จะแบ่งกรุ๊ปของ Alarm นะครับ เป็นตาม area ใน Alarm Work Logger นะครับ by area ให้เรา แตะกิ่งนี้นะครับ แตะกิ่ง เอส คิว แอล แล้วก็ expand ดูนะครับ คลิกตรงปุ่มจุดๆข้างช่อง เอส คิว แอล statement นี่นะครับ ถ้าเจอ Alarm log สองนี่ถูกต้อง แต่ว่า Alarm log เฉยๆนี่อันนี้ยังไม่ถูกต้องนะครับ ปิดไป เราจะมาแก้ไขตรงไหนครับ คลิกตรงตัว area element ตัวนี้นะครับผม แล้วก็คลิกตรง property advanced จะเจอ property ย่อยที่ชื่อว่า custom เอส คิว แอล ให้คลิกปุ่มจุดๆๆเข้าไป แล้วก็ไปเปลี่ยนชื่อ table เดิมนะครับ จาก Alarm log ให้เป็น Alarm log สองนะครับ ใส่เข้าไป เพราะว่าถ้ายังเป็นของเดิมอยู่มันจะชี้ไปหาตัว table เดิมเนี่ยไม่เจอ เพราะว่า table นั้นไม่มีอยู่ table จริงของเราชื่อ Alarm log สองนะครับ ถ้า table จริงของเราชื่อ ที หนึ่ง เราก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้นะครับเป็น ที หนึ่ง ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นคลิกโอเค ทีนี้เราลองกดปุ่ม expand to view เอส คิว แอล อีกทีหนึ่งนะครับ ปุ่มจุดๆๆข้างช่อง เอส คิว แอล statement ตัวนี้ ก็จะเห็นว่าเดิมทีมันเป็น Alarm log ตอนนี้เปลี่ยนเป็น Alarm log สอง แล้ว เอ๊ะ แล้วทำไมเราพิมพ์ตรงนี้เลยได้ไหม ไม่ได้นะครับ ตรงนี้เราจะพิมพ์อะไรเข้าไปนะไม่ได้เลย เพราะว่าเขาไม่ยอมให้พิมพ์ตรงนี้ ให้ดูเฉยๆว่าโค้ดที่แสดงออกมาเป็นยังไง เพื่อตรวจสอบความถูกต้องเท่านั้นนะครับ จากนั้นก็ close ทีนี้เราก็ไปดูตรงโมเดลที่ชื่อว่า period บ้าง อันนี้ก็จะโชว์ค่าว่า alarm ที่เกิดขึ้นในแต่ละ area นะครับ มันนานเท่าไหร่นะครับเราก็คลิกตรง เอส คิว แอล statement นะครับ เพื่อ expand ดูเข้าไปดูอ่ามันยังเป็น table ชื่อเดิมอยู่ ชื่อตามตัวอย่างอยู่นะครับ แล้วก็เข้าไปเลือก area ตรงนี้ แล้วก็คลิกตรง custom เอส คิว แอล เข้าไปแก้นะครับ จาก alarm log ให้เป็น alarm log สอง นะครับ จาก table เดิมให้เป็น table จริงที่เราใช้งานอยู่ จากนั้นคลิกโอเคออกมา ทีนี้ลอง expand ดูทีอ่าเปลี่ยนตามแล้ว ถ้าเราจะเช็คว่า เอส คิว แอล ตัวนี้ syntax error หรือไม่ error เราคลิกตรง check เอส คิว แอล คลิกเข้าไปนะครับ ถ้า เอส คิว แอล check successfully ก็คือไม่มี error เกิดขึ้นก็ close ออกมาหลังจากนั้นไปที่กิ่ง source บ้างนะครับ ที่กิ่ง source ก็เช่นเดียวกันนะครับ ลอง expand ดูว่ายังเป็นชื่อ table เดิมอยู่หรือเปล่า อ่า อันนี้เป็นชื่อ table ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีอะไรต้องแก้ไขก็ close ออกมา นี้ไปตรง model table นะครับ อันนี้จะเป็นข้อมูลในรูปแบบตารางนะครับ ลอง expand ดู อ่า ยังมี alarm log อยู่เลยนะครับ ยังไม่ใช่ alarm log สอง ทั้งหมดนะครับ มีแค่บางตัว แล้วก็ปิดออกมา แล้วก็ไปคลิกดูในคอลัมน์นะครับ ตัวนี้ custom เอส คิว แอล เป็น alarm log อยู่ แล้วก็เปลี่ยนให้เป็น alarm log สอง นะครับ เป็นชื่อ table จริงของเรา message custom ไม่มีนะครับ ซี วี อ่า ซี วี มี เป็นเป็น alarm log สอง แล้วก็คลิกโอเค duration duration ไม่มีนะครับ area ไม่มี source มีนะครับ เปลี่ยนเป็น alarm log สอง โอเค Change mark ไม่มีเรียบร้อยแล้วนะครับ ลอง expand ดู เอส คิว แอล อีกทีหนึ่ง เปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับ ไม่เหลือ Alarm log ละเปลี่ยนเป็น Alarm log สอง หมดแล้วนะครับ เช็ค เอส คิว แอล ดู มี error เกิดขึ้นตรง Alarm log จุด area อ๋อ ตรงนี้นะครับ ยังมีตรงนี้อยู่ ลองเข้าไปดูปิดก่อน ตรง area ตรงนี้นะครับ ยังเป็น Alarm log อยู่ เปลี่ยนเป็น Alarm log สอง ถ้า table ของเราชื่อ ที หนึ่ง ก็เปลี่ยนเป็น ที หนึ่ง นะครับ พวกนี้นะครับ จากนั้นก็คลิกโอเค ลอง expand ดูแล้วก็เช็ค เอส คิว แอล ดูทีอ่า successfully แล้วนะครับ จากนั้นก็ close แล้วก็ save เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้มันจะมีอีกนิดหนึ่งตรงที่ว่าในอันนี้จะเป็นโมเดลนะครับ โมเดลเนี่ยจะถูกเอามาใช้ใน view เพื่อแสดงเป็น เอช ที เอ็ม แอล ไฟล์นะครับ ในโมเดลของเราเนี่ยนะครับในแต่ละตัวของโมเดลของเราเนี่ยนะครับ อย่างเช่นตัวแรกเนี่ยนะครับมันจะมีเงื่อนไขอยู่ว่า เอาระยะเวลาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ อันนี้ในตัวอย่างนี้ผมกำหนดไปเลย แต่ถ้าเราไม่ต้องการกำหนดนะครับ ให้คลิกเข้าไปตรง active time between นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเราอยู่โมเดลอื่น ให้คลิกตรง by area นะครับ จากนั้นก็ตรง active between ตรงนี้นะครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ตรงบรรทัดนี้นะครับ ก็จะปรากฏ property ของเขาจาก value หนึ่ง ก็คือวันที่นี้ถึงวันที่นี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ก็คือลบทิ้งไปเลยนะครับ ลบทิ้งไปเลย นะจากนั้นก็ คลิก save นะครับ เรียบร้อยแล้ว เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่เราลอง execute ดู กดปุ่ม execute ก็จะมีการ run report นะฮะจากนั้นเราก็ คลิกเข้าไปก็จะมีปฏิทินให้เลือกว่าเราต้องการข้อมูลตั้งแต่ไหนถึงไหนนะครับ ตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน จากนั้นก็ลอง execute ดู ข้อมูลมาถูกต้องนะครับ มีชาร์ตทั้ง สาม ตัวออกมาให้เราดูนะครับ แล้วก็มีข้อมูลตารางแบบนี้นะครับ ทีนี้เราจะ export ไปไว้ใน Web server ได้ยังไง อย่างใน Windows ของเราเนี่ยเราต้องมี Web server ก่อนก็คือ ไอ ไอ เอส นะครับ ก่อนที่จะติดตั้งตัว Scene Report นะครับ Scene Report เนี่ยนะครับ จะต้องมี ไอ ไอ เอส อยู่ในเครื่องของเราก่อนก็คือ Internet Information Service อันนี้ติดตั้งยังไง ติดตั้งใน Turn on Turn off Windows Feature นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรง Internet Information Service ตรงนี้ อย่าอย่าไปติ๊กตรงนี้อย่างเดียวนะครับ ด้านนอกตรงนี้นะครับ เราต้องติ๊กข้างในด้วยว่าเราต้องการ Web Co นะครับ Web Management Tool อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าไม่แน่ใจเลือกให้หมดเลยนะครับ ถ้าเลือกข้างนอกก็จะได้เฉพาะข้างนอก เราต้องเข้าไปเลือกข้างในทุกๆตัวให้หมดเลยนะครับผมของ Internet Information Service รวมทั้ง Internet Information Service Host Web Co ตรงนี้ด้วยนะครับ เลือกให้หมดเลย จากนั้นก็คลิกโอเคออกมาก็จะเป็นการติดตั้ง ไอ ไอ เอส ของเรานะครับ เมื่อติดตั้ง ไอ ไอ เอส เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ติดตั้ง Scene Report หลังจากติดตั้ง Scene Report เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ tool ตัวที่ชื่อว่า Server Manager นะครับ อยู่ในกิ่ง Scene Report นะครับเราเปิดจาก Start Menu ถ้าเป็น Windows สิบ ก็ ค้นหาในกิ่งของ Scene Report นะครับ ก็จะเจอ Server Manager นะครับ คลิกเข้าไป ทีนี้เรา มาที่เครื่องมือ Tool นะครับ แล้ว เมื่อกี้ก่อนก่อนที่เราจะ publish นะครับ เราต้องไปเช็คก่อนว่าตัว Web ตัว Report Designer ของเราเนี่ยเรา save as ไปไว้ที่ไหนนะครับ ไฟล์ save as นะครับ save as ไปไว้ที่ตรงนี้นะครับ directory คือ drive ของ โอ เอส เช่นในตัวอย่างนี้เป็น drive C แล้วก็ Program Data Scene Report Repository นะครับ แล้วก็ Report นะครับ เราต้องเซฟไว้ในนี้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่เซฟไว้ในนี้มันจะ publish ไปที่เว็บเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ นอกจากว่าเราจะไปกำหนด path เอาเองนะครับ วิธีการกำหนด path เอาเองอันนี้ไปดูdetail เพิ่มเติมในเว็บของ Scene Report เอาเองนะครับ เอาละผมเซฟ ชื่อว่าตัวเนี่ยนะครับ Downtime Test อันนี้ผมเซฟไว้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็กลับไปที่ตัว Server Manager นะครับนะครับ Scene Server Manager แล้วก็เลือก Tool แล้วก็ เดี๋ยวนะครับ เลือกมาที่ configuration นะครับ แล้วก็ publish website on I I S นะครับ เพราะนั้นคำถามที่บอกว่าเออ publish ไปยังเว็บเซิร์ฟเวอร์อื่นที่ไม่ใช่ I I S ได้ไหมอ่ะอันนี้ก็คือไม่ได้นะครับ เพราะนี่เป็นเวอร์ชันสำหรับ Windows เท่านั้นนะครับ แล้วก็กดปุ่ม publish พอกดปุ่ม publish ปุ๊บนะครับ ค่า default ก็คือเขาจะสร้าง virtual directory application name ชื่อว่า seal ขึ้นมานะครับ แล้วก็เก็บไว้ในนี้นะครับ เก็บไว้ใน root directory application name จะตั้งชื่อว่าเป็นชื่อนี้นะครับ จากนั้นเราก็ กดที่เมนู publish file and site นะครับ หรือถ้าเรามีไซต์อยู่แล้วเราสร้างไซต์ไว้อยู่แล้ว แล้วก็ publish only file นะครับอันในที่นี้เรายังไม่มีไซต์ยังไม่มีไฟล์ publish ไป แล้วก็กดปุ่มแรกตรงนี้ครับ กดปุ่มไปก็จะเป็นการ publish ไป แต่อันนี้ผม publish ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ จากนั้นผมก็แค่ close เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรา ลองดูอีกทีหนึ่งดูที่ configuration นะครับ แล้วก็ กดปุ่ม publish แล้วก็ดู run I I S หรือว่า ต้องกดปุ่มตัวนี้นะครับ browse website นะครับ browse website ก็จะเจอ นะครับ ชื่อเว็บไซต์ของเรานะครับ localhost เพราะว่าอันนี้เราอยู่ในเครื่องของเว็บเซิร์ฟเวอร์โดยตรงนะครับ แล้วก็ slash scene แล้วก็ main ที่จริงเราไม่ต้องพิมพ์คำว่า main ก็ได้นะครับ พิมพ์แค่นี้นะครับ localhost slash scene แล้วก็ enter เข้าไป ก็จะเจอ report ของเรา report ของเราก็คือตัวนี้นะครับ downtime ที่เรา save as มาไว้เมื่อกี้นะครับ คลิกเข้าไป ก็จะเจอหน้าเว็บเพจ แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็เลือกวันที่ได้แล้วนะครับ เลือกวันที่ข้อมูล alarm ที่เราต้องการที่จะเอามาวิเคราะห์ จากนั้นก็กดปุ่ม execute นะครับ ก็จะเจอ กราฟนะครับชาร์ตแบบพาย เวลาเราเราเอาเมาส์ไปชี้นะครับ ก็จะมีข้อมูลบอกเรานะครับ เช่นเดียวกับ bar chart ตรงนี้นะครับ เราจะเข้าไปเปลี่ยนรูปแบบชาร์ตก็เข้าไปเปลี่ยนในตัว Report Designer ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูล Alarm ที่ปรากฏขึ้นมา ณช่วงเวลาที่เราเลือกนะครับ ก็จะแบ่งหน้าให้เราอัตโนมัตินะครับ เช่น ถ้าเราเห็นว่าเราต้องการดูเฉพาะข้อมูลที่มาจาก Plant Area A นะครับ เราจะฟิลเตอร์เราก็พิมพ์คำว่า Area A หรือคำอะไรก็ได้ที่มีอยู่ในนั้นนะครับ เช่น Area A แล้วก็ Enter ก็จะเจอข้อมูลเฉพาะ Plant Area A เห็นไหมครับ ไม่มีข้อมูลของอันอื่นเลยนะครับ เราก็จะเจอ ว่ามันมี alarm อะไรเกิดขึ้น current value ของสัญญาณเป็นเท่าไหร่ duration นานเท่าไหร่ในแต่ละครั้งของการ alarm เป็นต้นสำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ